เฮ้สวัสดีครับทุกคน ผมเองมะหมา และตอนนี้เราก็อยู่กับคลิป อันดับหนังบาร์บี้ที่ผมชื่นชอบมากที่สุดนั่นเอง ซึ่งเป็นการจัดอันดับหนังบาร์บี้ทั้ง สามสิบเจ็ด ภาค จากความชอบส่วนตัวของผมเองนะครับ หลังจากที่ได้จัดอันดับที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเจ็ด ไปแล้ว วันนี้ก็มาต่อกันเลยครับ กับอันดับที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบแปด จะมีบาร์บี้ภาคไหนกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ ภาคนี้บาร์บี้รับบทเป็นตัวของเธอเอง และยังได้เพื่อนๆของเธออีกหลายคนร่วมแสดงด้วย เนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับชีวิตวัยรุ่นของบาร์บี้และเพื่อนๆที่โรงเรียน เมื่อวันหนึ่ง เธอได้สมุดบันทึกและกำไลข้อมือจากร้านเสื้อผ้าร้านหนึ่งมา ซึ่งภายหลังเธอก็ได้พบกับความพิเศษบางอย่างจากสิ่งเหล่านั้น และมันก็ได้ทำให้ชีวิตของเธอนั้นไม่ธรรมดาอีกต่อไป และที่ผมจัดให้อยู่ในอันดับนี้ ก็เพราะว่าแอนิเมชันในภาคนี้แย่มาก อันนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นด้วยนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าแอนิเมชันในภาคนี้เข้าขั้นแย่มาก และนั่นยังส่งผลให้ตัวละครหน้าตาไม่สวยอีกด้วย ภาคนี้บาร์บี้รับบทเป็นโรเซล่า หญิงที่ได้เติบโตและอาศัยอยู่บนเกาะแห่งหนึ่ง กับเพื่อนสัตว์น่ารักน่ารักของเธอ นั่นจึงทำให้เธอสามารถพูดคุยกับสัตว์ได้นั่นเอง แต่ว่าตัวเธอนั้นกลับจำอะไรเกี่ยวกับตัวเองไม่ได้เลยจำได้เพียงแค่ชื่อตัวเองเท่านั้น แต่แล้ววันหนึ่งก็ได้มีเรือแล่นเข้ามาที่เกาะ และนั่นจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยในการเรียนรู้อารยธรรมของตัวเธอนั่นเอง ภาคนี้บาร์บี้รับบทเป็นคริสติน นักเต้นบัลเล่ต์คนหนึ่งที่ท่วงท่าการเต้นอันแตกต่างของเธอนั้น ไม่เป็นที่พอใจต่อมาดามนาตาชาเลยแม้แต่น้อย มันทำให้ตัวเธอนั้นไม่มีความสุขเลย จนเมื่อเธอต้องทำการเปลี่ยนรองเท้าใหม่ และรองเท้าคู่ที่เธอได้นั้น ก็ได้พาเธอออกผจญภัยในดินแดนสุดพิเศษ ที่ที่เธอสามารถเต้นได้ตามต้องการนั่นเอง ภาคนี้บาร์บี้รับบทเป็นเจ้าหญิงแอนิก้าที่ชื่นชอบการเล่นสเก็ตน้ำแข็งเป็นอย่างมาก เมื่อสิ่งที่พ่อแม่ห้ามไม่เป็นผล เธอได้แอบหนีออกไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งอย่างสนุกสนาน แต่แล้วอันตรายก็ได้มาถึงตัว เมื่อชาวบ้านและพ่อแม่ของเธอนั้นได้ถูกเสกให้กลายเป็นหิน เธอจึงต้องออกผจญภัยฝ่าความหนาวเหน็บ เพื่อหาวิธีที่จะช่วยคนเหล่านั้นให้ได้นั่นเอง ภาคนี้บาร์บี้รับบทเป็นเมอริอา หญิงผู้เป็นนักโต้คลื่นยอดฝีมือ แต่เมื่ออยู่ในทะเล เธอคือเจ้าหญิงในร่างของนางเงือกแสนสวย เมื่อศัตรูผู้อาฆาตแค้นอย่างอีริส ได้หนีคุกน้ำวนออกมา เพื่อจะสานต่อแผนการอันชั่วร้ายของตน ทำให้เมอริอาต้องเลือกระหว่างการโต้คลื่นที่เธอรัก กับหน้าที่ของราชินีแห่งท้องทะเล ที่ตัวเธอนั้นต้องแลกกับการเป็นนางเงือกตลอดไป ภาคนี้บาร์บี้รับบทเป็นแมรี่โพซ่านางฟ้าผีเสื้อ ผู้ที่ได้กลายเป็นฮีโร่ของดินแดนฟลัตเตอร์ฟิลด์ซึ่งในครั้งนี้เธอก็ได้รับภารกิจที่สำคัญ ในการเป็นเอกอัครราชทูตไปสร้างสัมพันธไมตรีกับนางฟ้าคริสตัลแห่งชิมเมอร์เวล แต่ว่าเธอจะทำอย่างไร เมื่อนางฟ้าผีเสื้อในสายตาของพวกเขา คือผู้ที่ใช้ความรุนแรง และเป็นปรปักษ์กันมาอย่างช้านาน การผจญภัยของแมรี่โพซ่าจึงได้เริ่มต้นอีกครั้ง และที่ผมจัดให้อยู่ในอันดับนี้ ก็เพราะเหตุผลดังนี้ครับ หนึ่ง เพลงประกอบไม่สมควรจะมี จริงๆแล้ว เพลงเขาดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ควรจะมีอยู่ดี เพราะเดิมทีเรื่องแมรี่โพซ่าจะมีเพลงบรรเลงประกอบเท่านั้น พอเขาใส่เพลงร้องมาในหนังแล้วเนี่ย มันเลยทำให้ความคลาสสิกของแมรี่โพซ่าหายไปพอสมควรเลยล่ะครับ สอง โมเดลตัวละครที่ไม่เหมือนเดิม อันนี้ส่วนตัวผมก็มองว่าโมเดลใหม่นั้นก็สวยดีเหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าหลายๆคนรวมถึงตัวผมเนี่ย คงจะรู้สึกชอบโมเดลเก่ามากกว่าอย่างแน่นอน ภาคนี้บาร์บี้รับบทเป็นคอรีน สาวน้อยชนบทคนหนึ่ง ผู้ที่มุ่งหน้าไปยังปารีสเพื่อไล่ตามความฝันอันยิ่งใหญ่ของเธอ ในการเป็นทหารเสือหญิงอันแสนมีเกียรติ แต่เส้นทางแห่งฝันนั้นก็ไม่ง่าย เมื่อเธอต้องเจอคำสบประมาทต่างๆ นานา และแทบเป็นไปไม่ได้ที่ผู้หญิงจะเป็นทหารเสือ สิ่งที่เลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้น และภารกิจที่จะพิสูจน์ความมุ่งมั่นของเธอ ก็ได้เริ่มต้นขึ้นเช่นกัน ในภาคนี้บาร์บี้รับบทเป็นตัวของเธอเอง เธอคือดาราที่เพิ่งถูกไล่ออกจากกองถ่ายหนัง แถมยังถูกแฟนหนุ่มอย่างเคนโทรบอกเลิกในวันเดียวกันอีกด้วย นั่นทำให้เธอตัดสินใจ เดินทางไปหาป้าของเธอ ผู้มีร้านเสื้อผ้าแฟชั่นสุดเก๋เป็นของตัวเอง แต่ทว่ากิจการของป้าเธอนั้นก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก เป็นผลให้ต้องขายร้านในเร็ววัน แต่แล้วบาร์บี้ก็ได้พบกับสิ่งที่จะทำให้เสื้อผ้าแฟชั่นของพวกเธอ ไม่ธรรมดาอีกต่อไป ในภาคนี้บาร์บี้ก็รับบทเป็นตัวของเธอเองเช่นกัน เธอคือดาราดังที่มีแฟนหนุ่มหล่ออย่างเคน ควงคู่ไปงานพรมอันหรูหรา และเป็นแฟนที่น่ารักของเธออีกด้วย แต่ว่าเรื่องก็ได้เกิดขึ้น เมื่อมีนางฟ้ากลุ่มหนึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ และได้พาตัวเคนไป โดยทิ้งท้ายว่า เขาจะแต่งงานกับเคน นั่นทำให้การผจญภัยอันแสนมหัศจรรย์ของบาร์บี้ได้เริ่มต้นขึ้นนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคน อันดับในคลิปนี้เนี่ย ผมแทบจะไม่มีเหตุผลประกอบเลย นั่นก็เพราะว่าไม่มีอะไรจะติจริงๆ แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปในคลิปที่แล้ว ไม่ว่าหนังภาคไหนจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ ผมก็รู้สึกสนุก และมีความสุขที่ได้ดูทุกภาคเลยล่ะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย